กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย Channel แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ channel ของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์สมยศเมืองโคราชนะครับ อาจารย์สมยศเมืองโคราชนะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 7 ให้หลัก 2 หลัก 4 หลัก 6 วิ่งลูดนะครับให้หลัก 6 นะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ยศนะครับ 726 746 246 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 26 46 76 ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม หลักร้อยให้หลัก 0 หลัก 10 ให้หลัก 8 หลักหน่วยให้หลัก 6 นะครับ วิ่งลูดนะครับให้หลัก 6 เหมือนกันนะครับ จับคู่นะครับ 06 66 86 06 66 86 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์ยศเมืองโคราชนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ต่อกิษณะดับ 10 ล่างนะครับ ต่อกิษณะนะครับ ดับ 10 ล่างนะครับ ให้หลัก 4 นะครับ ดับ 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แต้มเน้นดับ 10 ล่างนะครับ ให้หลัก 4 นะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โกสัมพีนะครับ สูตร 3 นะครับ 10 บน 10 บนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 9 หลัก 8 หลัก 7 หลัก 0 หลัก 9 หลัก 8 หลัก 7 หลัก 0 นะครับ ดับนะครับ โกสัมพีนะครับ ตามต่อนะครับ ดับขาดล่างนะครับ ยาทิพย์นะครับ ยาทิพย์นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก 6 นะครับ ดับขาดนะครับให้หลัก 6 นะครับ ยาทิพย์นะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ VIP นะครับ ดับบนทุกหลักนะครับ เรียกฉันว่านางพญานะครับ ดับบนทุกหลักนะครับให้หลัก 8 นะครับท่านผู้ชม ดับบนทุกหลักให้หลัก 8 นะครับ เรียกฉันว่านางพญานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม เลขไม่น่ามาบนนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับแอดชนพลนะครับให้หลัก 8 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ให้หลัก 8 มานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้มันหมานเฮงเฮงทุกทุกท่าน ทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ